Hi everybody, welcome to my channel and welcome to reaction to the song again. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາພົບກັບການ reaction ຫຼືວ່າການແນະນຳເພງມ່ວນໆໃຫ້ໄດ້ຟັງເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ການ reaction ນີ້ເປັນການແນະນຳເພງໃຫ້ໄດ້ຟັງເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ຕາມສະໄຕຄົນມັກຟັງເພງເນາະ ສຳລັບເພງທີ່ຈະມາແນະນຳໃຫ້ຟັງ ຊື່ເພງວ່າ ນ່າຮັກຈະຕາຍເນາະ ຊຶ່ງຮ້ອງໂດຍ DIDO ແລ້ວກະ DETHLAO ເນາະ ຖ້າວ່າອອກສຽງຜິດກໍຂໍອະໄພນຳເນາະ ແຕ່ກ່ອນທີ່ຈະໄປຟັງເພງເນາະ ຢາກຝາກທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼັງຈາກຈົບຄລິບ reaction ນີ້ແລ້ວ ຝາກທ່ານຜູ້ຊົມໃຫ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງຕົ້ນສະບັບເນາະ ເພື່ອສະໜັບສະໜູນເຈົ້າຂອງຜົນງານເພງ Before we are gonna listen to the song after this reaction video, please go to the link of original song. Okay, let's listen.
Okay.
โอ้เจ้างามสดใส และงามกว่าไผคนที่ข้อยเคยเห็นมา เฮ้ยน่าฮักแท้ว่า เจ้างามบาดตาอยากได้เจ้าไปเฮ็ดแนว คันยังบ่มีไผมาฮักกับอ้ายคนนี้จะได้บ่ถึงอ้ายมันบ่หล่อแต่อยากจะขอให้เจ้านั้นช่วยเห็นใจ น้องน่าฮัก เห็นแล้วอยากเข้าไปทักและอยากทำความรู้จักเจ้าคนนี้จะได้บ่เห็นใจกันแน่ได้บ่ถึงอ้ายมันคนบ่หล่อเพียงเจ้านั้นเอ่ยปากขออ้ายก็พร้อมจะโอนไป เงินทองอ้ายมีเป็นล้านมักแท้เท่าจักรวาลโปรดน้องช่วยคิดสงสารคนพิการทางใจ อย่าถืออ้ายเป็นคนไกลฮักแท้มันอยู่ที่ใจขอเพียงแค่น้องเปิดใจอ้ายก็พร้อมจะไปหา
ทั้งสวยและก็งาม แก้มเจ้าก็แดง ยิ้มเจ้าก็งาม เจ้าเป็นตาแพงเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เจ้ามาเคียงคู่ข้างกายเพราะว่าอ้ายนี่มักแฮ
โอ้เจ้างามสดใส
ง
และงามกว่าไผคนที่ข้อยเคยเห็นมา เบยน่าฮักแท้ว่า เจ้างามบาดตาอยากได้เจ้าไปเฮ็ดแนว คันยังบ่มีไผมาฮักกับอ้ายคนนี้จะได้บ่ถึงอ้ายมันบ่หล่อแต่อยากจะขอให้เจ้านั้นช่วยเห็นใจ
ก็เพราะ she so beauty เลยมัก she เลย baby อยากเอิ้น she ว่า honey อยากได้ she เป็น my shorty อยากฮู้ she เป็นคนบ้านใดน่าฮักแถมยังสดใส เวลาที่ she smile ใจละลายแล้วนี่บ่มีดอกคนที่อยู่ข้างเคียง มีแต่เหนียงที่มันอยู่ข้างคอฮักเจ้าหมดใจฮู้บ่อยากได้เจ้ามาเป็นแฟน ความฮักมันก็คือโควิดบ่ได้ติดแต่เฮาคิดไปเองฮักเจ้านี่มันเป็นเรื่องจริงข้อยบ่ได้คิดไปเอง
น้องน่าฮัก เห็นเราอยากเข้าไปทักและอยากทำความรู้จักเจ้าคนนี้จะได้บ่เห็นใจกันแน่ได้บ่ถึงอ้ายมันคนบ่หล่อเพียงเจ้านั้นเอ่ยปากขออ้ายก็พร้อมจะโอนไป เงินทองอ้ายมีเป็นล้านมักแท้ก็จักรวาลโปรดน้องช่วยคิดสงสารคนพิการทางใจ อย่าถืออ้ายเป็นคนไกลฮักแท้มันอยู่ที่ใจขอเพียงแค่น้องเปิดใจอ้ายก็พร้อมจะไปหา เจ้างามสดใส และงามกว่าไผคนที่ข้อยเคยเห็นมา เบยน่าฮักแท้ว่า เจ้างามบาดตาอยากได้เจ้าไปเฮ็ดแนว มันยังบ่มีไผมาฮักกับอ้ายคนนี้จะได้บ่ถึงอ้ายมันบ่หล่อแต่อยากจะขอให้เจ้านั้นช่วยเห็นใจ โอ้เจ้างามสดใส และงามกว่าไผคนที่ข้อยเคยเห็นมา เบยน่าฮักแท้ว่า เจ้างามบาดตาอยากได้เจ้าไปเฮ็ดแนว มันยังบ่มีไผมาฮักกับอ้ายคนนี้จะได้บ่ถึงอ้ายมันบ่หล่อแต่อยากจะขอให้เจ้านั้นช่วยเห็นใจ
ຖ້າວ່າມັກເພງນີ້ເນາະ ກໍຂໍຝາກທ່ານຜູ້ຊົມໃຫ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງຕົ້ນສະບັບ ເພື່ອສະໜັບສະໜູນເຈົ້າຂອງຜົນງານເພງ ຜະລິດຜົນງານດີໆແບບນີ້ອອກມາໃຫ້ໄດ້ຮັບຟັງຮັບຊົມກັນຕະຫຼອດເນາະ If you like this song, please don't forget to go to the original song at the link below. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈະມາ reaction ເພງໃຫ້ໄດ້ຟັງພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ກໍຖ້າວ່າມັກຄລິບ reaction ນີ້ ຢາກຝາກທ່ານຜູ້ຊົມກົດ like ກົດຕິດຕາມ ຫຼືວ່າກົດ Subscribe ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ ແລ້ວກໍຈະບໍ່ພາດຄລິບ reaction ຕໍ່ໆໄປເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ບາຍບາຍ.